พี่ท็อปในฐานะนะคะพี่ท็อปเป็นรุ่นพี่หนูเนี่ยหนูอยากรู้ว่าว่าพี่ท็อปมีมุมมองแบบประเทศไทยในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้การเดินทางของประเทศไทยเนี่ยมันมองแค่ประเทศไทยไม่ได้ละน้องๆทุกคนไม่ใช่ citizen of Thailand อีกต่อไป น้องๆทุกคนเป็น citizen of the world ประเด็นที่หนึ่งเลย เราจะต้องเป็น world destination เรื่องแรกเลยประเทศไทยคนจะมาเที่ยว tourism industry ประเทศไทย เป็นสิ่งที่เรามีทรัพย์ในดินสินในน้ำอยู่เฉยๆก็มีมาแล้วเนี่ยทำยังไงให้เขาอยากมาเที่ยว แล้วต้องให้ได้มาตรฐานของต่างประเทศ สองครับ เป็น medical tourism บ้านเราวันนี้เข้าสู่ aging society เริ่มมีคนรุ่นใหม่น้อยลงน้อยลง แล้วก็คนสูงอายุมากขึ้น บวกกับเขาเรียกว่า Thai touch คือ hospitality หรือความอบอุ่นแบบไทยๆเนี่ยที่เรามีที่ต่างประเทศไม่มีเนี่ยทำยังไงที่จะให้เขานึกถึงว่าไม่สบายปุ๊บฉันจะต้องมา Thailand ต้องเป็น world destination นอกจาก tourism แล้วนะครับต้องเป็น medical tourism อีกเรื่องที่ สาม ครับ ประเทศไทยของเราจะทำให้ทั่วโลกเห็นเลยว่าเราจะเป็น one of the world leader เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเรื่อง climate change เราจะทำให้ทั่วโลกเห็นว่าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง แล้วก็ทำทันที หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้าประเทศไทยเราคนไทยเราไม่เปลี่ยนวิธีคิด ไม่เปลี่ยนวิธีทำไม่มองไปที่ระดับเอเชีย ไม่มองไปที่ระดับโลก เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบเหมือนเดิม ประเทศไทยของเราวันนี้มีศักยภาพมากกว่าเดิมนะ ฉะนั้นมาเปลี่ยนวิธีคิด มาเปลี่ยนวิธีทำแล้วเราจะได้เดินไปด้วยกันครับ พี่พูดแล้ว อยากจะฟังน้องๆ บอกมาสิ next Thailand ของน้องๆ เป็นยังไง
ผมอะรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ย มันต้องมีนวัตกรรมกับเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวว่า